ชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจให้ปิ่นเก็จมณีหลังโพสต์รูปลูกชายคนเล็กเจ้าสมุทรบอกแม่รออยู่
เรียกว่านาทีนี้ทำอะไรก็เป็นที่จับตามองกันไปหมดสำหรับคุณแม่ลูกสามสุด strong อย่างปิ่นเก็จมณีและสามีหนุ่มเจเจตริน กับกระแสข่าวลือที่ถูกจับตามองว่าเป็นคู่รักยุค 90 เตียงหัก ซึ่งต่อมาก็ถูกจับตามองในกรณีที่ต่างฝ่ายต่าง unfollow Instagram กันและกัน และยิ่งตอกย้ำชัดเจนไปอีกเมื่อสาวปิ่นเก็จมณีกลับมาใช้นามสกุลเดิมอย่างพิชัยรณรงค์สงคราม ซึ่งล่าสุดทางด้านปิ่นเก็จมณีได้มีความเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยเจ้าตัวได้มีการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองเป็นภาพของเจ้าสมุทรลูกชายคนเล็ก และแคปชั่นสั้นๆว่ามากอดกันแม่รออยู่ครับ
ซึ่งหลังจากที่สาวปิ่นเก็จมณีได้โพสต์ข้อความและรูปภาพดังกล่าวลงไป ก็ได้มีแฟนๆจำนวนมากแห่เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจทางด้านสาวปิ่นเก็จมณีกันเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวครับ งานนี้เราก็ต้องรอดูกันว่าข่าวลือที่ว่าปิ่นและเจนั้นเป็นคู่รักเตียงหักจะจริงหรือไม่ ยังไงก็ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดกันอีกทีนะครับว่าจะจริงหรือไม่จริง